คือเราเราเคยเถียงกันเรื่องงาน ผ่านอีเมล แล้วในอีเมลนั้นมีคน ซี ซี ยี่สิบกว่าคน ไม่ไหวแล้วคือแบบมันเครียดมาก
อืม
เพราะว่าลูกค้าก็เครียดซึ่งเราไม่รู้หรอกเราแบบเราเด็กมากเราทำไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ย
อืม
พอมันมีปัญหาปุ๊บมันก็เครียดมันก็วนลูปอยู่หกเจ็ดแปดเดือนอะรู้สึกเฮ้ย ไม่ไหวละ
อืม
เราก็เลยตัดสินใจ
โห โหดมากพี่นะ ค่ะทุกคนอันนี้เป็นรายการ Work in Process Work in Progress นะคะซึ่งจะเป็นรายการใหม่ที่เราจะมาคุยกันว่าพนักงานทุกคนเนี่ยก็จะมี work in progress เหมือนกันในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของอารมณ์ในที่ทำงานที่เวลาเราแสดงอารมณ์ออกไปเนี่ยหลายๆคนก็จะมองว่ามัน
อืม
unprofessional แต่ว่าทุกคนเคยสงสัยไหมทุกคนอ่ะก็มีอารมณ์เหมือนกันนุกเองก็มีแขกรับเชิญในวันนี้ซึ่งเป็น อี พี แรกของเรานะคะก็มีเหมือนกันรวมถึงผู้ชมทางบ้านเองก็เป็นคนที่มีอารมณ์เหมือนกันเคยสงสัยไหมว่าถ้าเรามีอารมณ์อย่างเงี้ยแล้วเราแสดงไปในที่ทำงานทำไมคนถึงมองว่ามัน unprofessional ทั้งๆที่มันก็เป็นเรื่องพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนเหมือนกันวันนี้เรามาคุยกับพี่ใหญ่ซึ่งเป็นหัวหน้าทีม marketing ที่มีประสบการณ์มามากกว่า สิบแปด ปีนะคะเดี๋ยวพี่นะลองแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อณนะครับ เป็น Chief Marketing Officer ของบริษัท Sunday นะครับ ก็ทำงานมาทั้งหมดประมาณ สิบแปด ปีแล้วครับ
ตื่นเต้นไหมคะ อี พี แรก
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นทุก อี พี ครับ
เราก็ตื่นเต้นค่ะเป็น อี พี แรกที่เริ่มทำเองนะคะ
จริงๆก็เราเราก็ทำคอนเทนต์มานะ แล้วก็ เป็นพนักงานออฟฟิศ แล้วก็อยากจะทำคอนเทนต์อะไรให้พนักงานออฟฟิศดูก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์
เพื่อให้พนักงานออฟฟิศได้มีชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็สุขภาพใจที่ดีขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ถ้ามีอะไรก็คุยพูดคุยกันได้
ได้ค่ะในวันนี้นะคะพี่ณเราจะมาคุยกันเรื่องอารมณ์ในที่ทำงานค่ะ
ครับ
เวลาเรามีอารมณ์ในที่ทำงานอ่ะมันเหมือนมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างเราอยู่เสมอค่ะพี่ณก็คือคนทำงานอยู่ตรงกลางแล้วอารมณ์ที่เราอารมณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็อยู่ด้านซ้ายแล้วก็ความ
อืม
professional ของเราอ่ะมันจะอยู่ด้านขวาส่วนเราอ่ะเป็นคนตรงกลางที่เหมือนจะต้องแบบ มันเหมือนเป็นมิติทับซ้อนหรือว่าอาจจะเป็นเส้นบางๆที่กำลังกั้นอยู่ให้เราเลือกที่จะตัดสินใจว่า
อืม
อารมณ์แบบไหนถึงแสดงออกได้อารมณ์แบบไหนถึงเรียกว่า unprofessional ค่ะทีนี้ เวลาพี่นาทำงานผ่านมาแล้วสิบแปดปีอะหนูอยากรู้ว่าพี่นาเคยไหมคะมีโมเมนต์ที่แบบตัวเองมีอารมณ์หนักๆมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากระเบิดออกมาจากตรงนั้นเลย
เคยเมื่อน่าจะตอนสักอายุ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ อ่าตอนนั้นก็ไม่ได้เป็น
อืม
Head หรือว่า Manager อะไร ตอนนั้นน่าจะทำอยู่บริษัท consult ที่หนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเราก็เป็น Junior Consultant ใช่ไหม หน้าที่ของเราคือการเก็บข้อมูล อ่าโปรเจกต์ให้กับ senior ซึ่งเราเคยทำโปรเจกต์หนึ่งกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่หนึ่งที่ประเทศไทยเนี่ยแหละแล้วก็หน้าที่ของพี่หน้าที่ของผมก็คือไปเก็บข้อมูลว่าเอ้ยทำไม
อืม
โครงการถึงสร้างช้ามันมีปัญหาอะไรคือเราก็ต้องไปอยู่ที่ไซต์งาน
อืม
หกเจ็ด เดือนเงี้ยก็คุยกับคุยกับวิศวกรนู่นนี่นั่นใช่ไหมเพื่อให้รู้ว่าสาเหตุที่เขาสร้างบ้านช้าส่งมอบบ้านไม่ได้คืออะไรใช่ไหมโอเคโปรเจกต์นั้นก็จบไปทีเนี้ยมันก็เหมือนแบบเจ้าของบริษัทหรือ senior เขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันทำงานได้เว้ยแล้วเราก็เลยได้รับความไว้วางใจเขาก็เลยให้เราทำอีกโปรเจกต์หนึ่งซึ่งมันใหญ่กว่าเดิมอีก
อืม อืม
ทีนี้มันเป็นโปรเจกต์กับหน่วยงานราชการซึ่งแบบมันมีทั่วประเทศไทยละแล้วก็
อืม
ต้องไปเก็บข้อมูลเรื่องสวัสดิการของราชการหน่วยหนึ่งซึ่งแบบคนสองแสนคนอะไรอย่างเงี้ยว่าเออมันมีความไม่เท่าเทียมยังไงโน่นนี่นั่นใช่ไหม
อืม
ทีนี้อ่ะอันเนี้ยความยากมันเกิดขึ้นละคือ เราอายุยี่สิบเก้าเนี่ยเราต้องทำงานกับทีม consult ซึ่งแบบ senior มากๆอ่ะอายุแบบห้าสิบมาจากโค้ก พี แอนด์ จี ex Unilever อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเขาแบบโห senior มากห่างกับเราสักแบบ ยี่สิบปีอ่ะ แต่เนื่องจาก ซี อี โอ เขาให้เราเป็น Project Manager ทีนี้เราก็ต้องคุมโปรเจกต์ให้อยู่ใช่ไหมก็ให้เขาทำงานเดี๋ยวทีนี้มันก็เริ่มเกิดเรื่องละคือ
อืม โหดมากจินตนาการคือนกก็วันนี้กำลังจะยี่สิบเก้าที่จะต้องไปทำก็ยังคิดภาพไม่ออกเหมือนกันนะว่าตัวเองต้องทำยังไงเนี่ย
เออคือเราต้องแบบเหมือน manage ลูกค้าด้วย แล้วก็ manage รุ่นพี่ด้วยซึ่งแบบอายุห้าสิบกว่าซึ่งแบบโหประสบการณ์มากกว่าเราแน่นอนอะไรเงี้ยทีนี้โปรเจกต์มันยากสเกลมันใหญ่แล้วก็เหมือนก็จะมีทำงาน senior แล้วแบบเหมือนเราอาจจะทำไม่ถูกใจเขาอะคือ
อืม
เขาคงประสบการณ์เยอะมั้งแล้วก็เขาก็เหมือนคาดหวังให้เราเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการโดยการอธิบายสั้นๆซึ่งเราไม่รู้หรอกเราแบบเราเด็กมากเราทำไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยทีนี้โปรเจกต์มันเลยไปไม่ต่อไม่ค่อยได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้
ค่ะ อืม
อะไรนะเราพยายามทำ พอมันมีปัญหาปุ๊บมันก็เครียดมันก็วนลูปอยู่หก เจ็ด แปดเดือนอ่ะคือ
อืม
จนรู้สึกว่าแบบเฮ้ย งานก็ไม่เดิน ตัวเองก็เครียดแล้วก็แบบควบคุมทุกอย่างก็ไม่ได้แบบทุกอย่างเอา control หมดเลยแล้วก็เหมือนเก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆทุกวันมันก็ทวีคูณขึ้นสักน่าจะประมาณเดือนที่หกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ไม่ไหวแล้วคือแบบมันเครียดมากเพราะว่า
อืม
ลูกค้าก็เครียดนึกถึงทำงานกับหน่วยงานราชการใหญ่ๆแล้วเป็นเรื่องการเมืองเรื่องนู่นเรื่องนี้ใช่ไหมทำงานภายในก็เครียดไม่มีคนปรึกษาเหมือนอยู่คนเดียวเงี้ย
อืม
ความกดดันจาก senior ก็มี
อืมอืม
เราถึงจุดรู้สึกเฮ้ย ไม่ไหวละ
อืม
เราก็เลยตัดสินใจ เขียนอีเมลหา ซี อี โอ
โอ้โห โหดมากพี่นาแล้วพี่นาทำยังไงคะว่าแบบเหมือนเราเขียนถึง ซี อี โอ แล้ว
คือ เรา คือก็ตัดสินใจอยู่นานนะครับมันก็จะมี step แบบบ่นกับเพื่อนร่วมงานที่อายุเท่าๆกันอะไรเงี้ยตามปกติแต่ว่าเหมือนมันไม่มีทางออกแล้วมันแปดเดือนเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องมีทางออกแล้วไม่งั้นเราก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อืม
เราตัดสินใจไม่รู้คิดอะไรตอนนั้นเราก็เขียนอีเมลหา ซี อี โอ อะไรแบบว่าโอเคโปรเจกต์นี้นะ background คืออย่างนี้นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะโปรเจกต์มันไม่เดินผมมีปัญหาคนนี้ครับผมคุยกับเขาไม่ได้คือ senior คนนี้ผมมีปัญหา
อื ม
ผมมี solution ให้คุณสามข้อ
อืม
เขียนไว้อย่างนี้เลยนะ
โหดว่าตอนจำได้ไหมคะว่าสามข้อนั้นพี่นาเขียนอะไรไปบ้าง
อ่านที่หนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่มีความสามารถ
อืม
พอที่จะทำงานสิ่งนี้ได้หาคนมาทำแทนผมเถอะ เออคือผมแบบผมรู้สึกผมเขาเรียกประสบการณ์ไม่พอ
อืม
skill ก็ไม่พอหาคนมาทำแทนเถอะไหมหรืออันที่สองถ้าคุณอยากให้ผมทำแทนต่อนะ เปลี่ยน senior ออกไปเลย
โหดมาก
แต่ผมก็ไม่แนะนำนะเพราะว่าเขาก็ senior กว่าอะไรเงี้ยแล้วอันที่สามคือถ้ามันไม่มีทางออกผมออกเอง
โหดมาก
คือมันไม่มีทางออกแล้วตอนนั้นเราก็เขียนแบบนี้ไปเลยก็ไม่รู้ทำไมนะ ซี อี โอ อ่านด้วย
อืม
แล้วเขาก็เรียกประชุมจำได้ว่าเข้าไปในห้อง ซี อี โอ อ่ะเหมือนอยู่นั่งอยู่ในโหนกระแสอ่ะคือมีผมแล้วก็มีเนี่ย
โหนกระแสเมื่อยี่สิบปีก่อนนะ
อ่าแล้วอันนี้นานแล้วนะครับน่าจะยี่สิบปี เฮ้ย
เกือบเกือบยี่สิบ
เออสิบกว่าปีที่แล้วแล้วก็จะมีแบบ
ใช่
senior consult อีกประมาณน่าเยอะอะอยู่ข้างหลังอะเขาก็นั่งฟังแล้วก็อธิบายว่าเออปัญหาคืออะไร
อืม
คือ ปัญหาคือผมควบคุมโปรเจกต์ไม่ได้ทีเนี้ย direction ที่ให้มาคือมันค่อนข้างแบบภาพใหญ่มากเราไม่รู้จะไปต่อยังไงอ่ะเราถามแล้วก็เหมือนเขาก็ ไม่สามารถอธิบายว่าเออต้องทำอย่างนี้นะคือไม่สามารถมาบอกเราได้อ่ะ
อืม
เออแล้วก็ทำให้โปรเจกต์มันไม่เดินทุกคนเครียดไปหมด เอ่อผมบอกว่าเนี่ยตามนี้เลยครับผมมีปัญหากับคนเนี้ยเนี่ย
อืม โหดมากค่ะ
แล้วก็เสนอแบบที่เขียนในอีเมลเลยนะแบบเปลี่ยนผมบอกเลยครับผมไม่มีความสามารถจริงๆคือให้คนอื่นทำแทนไหม หรือถ้าเกิดอย่างนั้นจริงก็มี option อย่างอื่นให้ผมหรือเปล่าไอ้สองข้อสุดท้ายผมไม่ได้พูดนะในห้องเออ
อืมแต่ว่าอยู่ในอีเมลเนาะ
แต่แต่อยู่ในอยู่ในใจแล้วตอนนั้นนะอยู่ในใจแล้ว
โหดมาก
ก็คือคุยกันซึ่ง คิดว่าโชคดีนะที่เขาฟัง เพราะว่า
อืม
ซี อี โอ เขาก็ฟังแล้วเขาก็เหมือนพยายามหาทางออกให้ว่าเออมันจะยังไง แล้วก็ เอ่อมันก็มีทางออกมาจากตรงนั้นครับตอนนั้นเป็นจุดแรกที่รู้สึกว่าแบบ ใกล้ถึงจุดเบรกของตัวเองแล้วเหมือนกัน
อืม
เหตุการณ์นั้นนะ
ในมุมของพี่นาก็คือการที่เรามีอารมณ์ในที่ทำงานแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันเริ่มส่งผลกระทบกับการทำงานแล้วพี่นาก็คือจะเลือกหา third party ที่เขาไม่มี bias มาช่วยแก้เพื่อให้เราเดินหน้าต่อไปโดยที่ เพราะว่าจากที่หนูฟังก็คือเหมือนตัวการงานที่เรารู้สึกว่ามันไม่มี support กับมันแบบเหมือนรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปกับประสบการณ์ที่เรามีตอนนั้นมันเริ่มทำให้เรารู้สึกว่ากดดันจนเริ่มจะแบบไปข้างหน้าไม่ไหวอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับ
ใช่แล้วพี่น้ำมีวิธียังไงไหมคะเช่นแบบเราจะเขียนอีเมลหา ซี อี โอ ยังไงให้เขารู้สึกว่าแบบเขามีเวลาเขามีเวลาน้อยมากเขามีเวลาอ่านน้อยมากอย่างเงี้ยพี่น้าเขียนยังไงให้เขารู้สึกว่าเอออันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญเป็นเรื่องสำคัญที่ เขาจะต้องลงมาช่วย
ถ้าจะทำให้มันเป็น structure ยังไงใช่ไหมเวลาไปคุยอ่ะผมหลังจากผ่านมาสิบกว่าปีนะผมก็รู้สึกได้ว่า อันที่หนึ่งอ่ะคือต้องให้ข้อมูลเขาก่อนว่าเฮ้ย background มันคืออะไรนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอันที่สองอ่ะซึ่งอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับซึ่งอันนี้เป็นสไตล์ของผม
อืม
ขึ้น remark ให้หน่อยก็แล้วกันว่า ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณซึ่งผมมาเลือกวิธีนี้คือผมมาชี้จุดไปเลยว่าเนี่ยคือปัญหาผม
ค่ะ อืม
mention ขนาดชื่อผมมีปัญหานี้กับคนนี้
อืม อืม
แบบนี้อ่ะผมผมไม่กำกวมอ่ะคือผมบอกเลยผมมีปัญหาเนี้ยกับคนเนี้ย
อืม
แล้วสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะแก้ปัญหาได้คือหนึ่งสองสาม
อืม
ผมผมก็เขียนไปอย่างนี้เลยคือด้วยความที่อายุน้อยด้วยมั้งแล้วก็อาจจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วด้วยมั้งเราก็บอกไปตรงๆเลย
อืม
เขาจะไม่ต้องเดา เออ แต่ตอนนั้นมันก็ work ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็ work แล้วผมก็หลังๆมาผมก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน
อืม
ผมก็ใช้สามแบบนี้ครับโครงสร้างมันเป็นแบบนี้คือเราบอก background ก่อนว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับเราเกิดอะไรขึ้นกับโปรเจกต์ อันที่สองคือผมชี้ปัญหาเลยว่าปัญหาคืออะไรแล้วถ้ามันเป็นคนอ่ะผมก็ชี้ชื่อเลย
อืม
ผมไม่ได้บอกว่ามันทีมนี้นะผมบอกคนนี้ครับ
อืม
ผมมีปัญหา
โหดมาก
แล้วก็อันที่สาม ผมชี้ด้วยว่าถ้าเป็นผมอะ solution เนี่ยผมคิดมาแล้วน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ up to you นะอืม
อืม อืมถ้าเป็นแบบนี้สมมติพี่ณในปัจจุบันเนี่ยค่ะที่ผ่านเรื่องนี้มาสักสิบปีบวกได้เงี้ยพี่ณมองย้อนกลับไปพี่ณจะลองมี
ครับ
step ในการแบ่งตัวเองยังไงไหมคะว่าแบบเฮ้ยสิ่งเนี้ยฉันประเมินแล้วว่าฉันน่ะไม่ไหวจริงๆแล้วฉันจะไปคุยกับ ซี อี โอ
จุดไหนอะที่ทำให้เราตัดสินใจว่าจะไปคุยใช่ไหมผมถามตัวเองก่อนว่าอันที่หนึ่งผมมาเต็มที่กับมันหรือยัง เต็มที่หมายความว่าถ้าผมทำมากกว่านี้คือน่าจะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะคือทำมากกว่านี้น่าจะตายละ
อืม
คือแบบ อาจจะมีอะไร break แบบ mental breakdown หรือว่าถ้าไปมากกว่านี้คือ อาจจะทำให้เราสูญเสียอะไรบางอย่างแล้วคือมากกว่านี้ไม่ได้ละผมรู้สึกว่าผมเต็มที่
อืม
ถ้าผมตอบแล้วผมเต็มที่ผมจะเลือกไปข้อสองละ
ค่ะ
ข้อสองผมจะถามว่าแล้วไอ้ที่เขาให้ผมทำอ่ะมันใหญ่เกินตัวปะวะ
อืม
คือถ้าผมเต็มที่กับมันแล้วเราไม่ยังใหญ่เกินตัวอีกเราไม่มีความสามารถเราก็รู้สึกว่าโอเคเราความสามารถไม่ถึงว่ะ
อืม อืม
เราต้องยอมรับแล้ว ว่า ไอ้ตอนนี้น่าจะมีคนที่เก่งกว่าเรามาทำ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นผมคิดแบบนั้นมันจึงข้อมาข้อสุดท้ายคือผมก็เลือกที่จะไปคุยเลยว่าแบบผมยอมรับแล้วผมทำไม่ได้
อืม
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 ผมว่าเรามาคุยกันเถอะก่อนที่มันจะ
อืม
คุณก็จะเสียงานผมก็จะเสียจิต
อืม
ผมก็แบบนี้ก่อนเลยครับหนึ่งสองสามแบบนี้เลย
อืมจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะพี่นะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ตัวเนาะว่าแบบเราควรจะไปอยู่สุดที่ตรงไหนบางทีกลายเป็นว่าเราพยายาม มากๆจนถึงจุดหนึ่งที่ใจเราก็ไม่ไหวนึกว่าอันนี้มันเป็นวิธีที่ดีมากเลยนะเพราะว่ามันมี step ให้ follow ว่าแบบเออถึงจุดนี้แหละถ้าเราไม่อยากให้แบบมี mental break อ่าไม่อยากให้มี mental breakdown ก็ควรจะทำแบบนี้ทั้งสาม
อืม
step ที่พี่นาบอก
ใช่ครับแต่ว่าความเต็มที่ของคนมันไม่เท่ากันนะส่วนความเต็มที่ของผมอ่ะอันนี้แล้วแต่ definition ของคนนะความเต็มที่ของผมคือถ้าผมทำมากกว่านี้ผมน่าจะสูญเสียแล้วบางอย่างเช่น mentally breakdown หรือว่าสูญเสียโปรเจกต์กับลูกค้าคนนี้แบบหลัก ยี่สิบล้านอย่างเงี้ยคือถ้าผมทำแบบปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ยความสูญเสียเกิดขึ้นแน่นอนอันนั้นคือความเต็มที่หรือแบบกฎผิดกฎหมายหรือว่านึกออกปะคือความเต็มที่มันอยู่ที่ตรงนั้นแล้วอะคือถ้ามันมากกว่านี้
อืมอืม อืม อืม
น่าจะรับไม่ไหวอันนั้นคือความเต็มที่ของผม
อืม
อืมผมก็เลยเลือกที่จะไปข้อสองข้อสามเลย
อืมในจุดนี้พี่นาได้เรียนรู้อารมณ์ตัวเอง แล้วพี่นา มองย้อนกลับไปรู้สึกยังไงบ้างไหมคะว่าแบบเอ้ยในตอนเด็กเรารู้เรื่องนี้ เร็วเราก็เลยแบบโตมาเราก็เลยเหมือนมีพื้นฐานในการเท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการทำงานยังไงไหมคะ
คือเราไม่รู้นะว่าตอนนั้นนะทำถูกหรือเปล่า แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราโตมาแบบนี้ด้วยไงเพราะว่าเรา เราแบบโตมาแบบเนี้ยคือช่วยเหลือเราเป็นลูกคนเดียวอย่างเงี้ยเราก็
อืม
เหมือนเรา คุยกับตัวเองอะว่าแบบเออมึงไหวปะวะ มึงทำอะไรอยู่วะเนี่ย
อืมอืม
ซึ่งพอเราอยู่กับตัวเองเยอะๆเราก็จะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงอะ
อืมอืม
เออแล้วฉันน่ะเต็มที่ที่ฉันคิดหรือเปล่าแล้วถ้าฉันไม่ไหวฉันต้องยังไงต่ออะไรเงี้ยเราก็คุยกับตัวเองทุกวัน
อืม
ซึ่งเผอิญการตัดสินใจในวันนั้นน่ะ ถือว่าไม่แย่ มันถึงทำให้เรา move on ต่อไปได้
อืมอืม
ในอนาคตแล้วเราก็มองกลับไปว่าโอเค ในเมื่ออดีตมันเคย work นะในอนาคตอ่ะมันก็น่าจะ work อีกสิเราเอา logic เดิมมาใช้ในอนาคตแต่ใช้แบบให้มันฉลาดขึ้นคือไม่ใช่แบบเดินไปคุยกับ
อืม
ซี อี โอ ไม่ไหวแล้วครับอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเรายังใช้ logic เดิมคือเราก็คุยเราเลือกที่จะคุยไม่เลือกที่จะเก็บ
อืม อืม พี่นาทำงานมาสิบแปดปีอะค่ะนุกเชื่อว่าในแต่ละวันอะมันก็จะต้องมีบางวันที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันถาโถมแล้วเข้ามาท้าทายอารมณ์ตัวเองอยู่เหมือนกันเคยไหมคะพี่นะมีจังหวะหรือว่ามีวันที่พี่นะรู้สึกว่าพี่นะมีอารมณ์แล้วไม่โปรเลย
ครับ ครับ มีครับ เคยทำไปด้วยแล้วยังรู้สึกผิดจนถึงตอนนี้รู้สึกแบบไม่น่าทำเลยอ่ะคือเราเราเคยเถียงกันเรื่องงาน ผ่านอีเมลแต่ด้วยความที่แบบมีอารมณ์ด้วยมีความมีความเดือดอยู่ในนั้น แล้วในในอีเมลนั้นมีคน ซี ซี ยี่สิบกว่าคน ทีนี้เราเถียงกันด้วยจำเรื่อง topic ไปได้นะเราก็เถียงกับ colleague เราอะแบบเถียงกันเลยอะแบบมีอารมณ์อะแบบหลังๆก็คุณหลังๆคือไม่ขึ้นคุณนะนะ
อืม อืม
ขึ้นเป็นเหมือนไลน์แชทอะเป็นตัวหนังสือมาเลยอะ
อืม
แล้วก็ ซี ซี กันไป ซี ซี กันมากด reply อย่างเงี้ยแบบอยู่สักห้าหกทีอะ
อืม
จำเรื่องไม่ได้ แล้วก็ สุดท้ายอะ ซี อี โอ อยู่ใน ซี ซี ด้วย ซี อีโอ
อันนี้โหดมาก
ซี อี โอ direct message มาบอกว่า หยุดได้แล้วนะ คุณโตแล้วนะ <laughs> มีอะไรก็ไปคุยกันนอกรอบผมตอนนั้นก็หยุดเลย
อืม อืม
แล้วเรื่องนั้นก็จบไปทีนี้เราก็กลับมาดูว่าแบบเฮ้ย มันเราได้อะไรจากมันวะ ไม่ได้เลยเลยคือคนที่อยู่ฝั่งนั้นตอนนั้นเราก็แบบเป็น management แล้วใช่ไหม
ค่ะ
คนฝั่งเรื่องเสียเราก็เสียคือเราดูเหมือนคนบ้า
แบบ
คือ
อีเมลนี้มันจริงจังมากแบบ
โอ้โหจริงจังมากแบบเยอะเยอะอะเยอะอะเยอะกันเสียงเถียงกันเรื่องงานนี่แหละแต่มีแต่มีความเดือดเหมือนกัน
อืม
เอ่อเขาก็ดูไม่ดีเพราะเขาเสียหน้าเพราะว่าโดนแบบคนที่แรงสูงกว่าไปบอกใช่ไหมแต่เขาก็สู้กลับเราก็เสียหน้าคือเหมือนอันนี้ก็บ้าเหมือนกันนะคุณก็กลัวเราไม่ได้อย่างเงี้ย พอคนอื่นที่ไม่รู้อีหน่วยเนี่ยอยู่ในซีซีก็จะรู้สึกว่าโอ้ยนี่ นี่มันหัวร้อนเนี่ยมันต้องระวังนะเนี่ยแม่งดูมันเถียงกันอย่างเงี้ยเนี่ยนึกออกปะ
อืม
ซึ่งพอกลับมานั่งคิดได้ว่าแบบ เออไม่น่าทำอย่างนั้นเลยว่ะถ้าถ้าย้อนเวลาได้จะทำอะไรอ่ะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าถ้าตอนนั้นเลือกได้นะเรา เราก็จะเถียงกันอยู่ดีแต่เราจะเอาคนใน ซี ซี ออกก่อนเราจะเถียงกันแบบ direct message น่าจะดีกว่า
อืม อืม
คือเพราะว่าอันนี้มันเป็นหลักจิตวิทยาที่เรียนมาเหมือนกันนะครับคือเวลาคนเขาติกันอะ
ค่ะ
อันนี้ฝากไม่รู้เหมือนกันนะถ้าท่านผู้ชมใช้อยู่หรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน work ถ้าเวลาเราติลูกน้องเราเนี่ยเราติกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งดีกว่าเพราะเขาจะไม่เสียหน้าแล้วเขาจะ
อืม อืม
เชื่อฟังเรามากกว่าเพราะว่าพอเขาเสียหน้าเขาจะเหมือนเขาจะ
อืม
defend อะ
อืมเขาต่อต้านเนาะ
นึกออกป่ะเขาจะต่อต้านเหมือนกัน แต่ถ้าคุณชมเขาอะคุณชมต่อหน้าเลยยี่สิบคนซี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 ไปเลยชมแบบเฮ้ยคุณทำดีผมชม
อืม
ผมว่าเนี้ย work ซึ่งตอนนั้นอะเราไม่ได้เลือกวิธีนั้นเราเลือกที่จะแบบ
ฉะเลย
ฉะไปเลยทีเนี้ยคือโอเคมันก็มันก็เกิดขึ้นไปแล้วอืมอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้ครับ
อืม อืม
ถ้าติก็คุยกัน เดี่ยวๆดีกว่าเขาจะเขาจะรู้สึกดีกว่าเขาไม่เสียหน้าแต่ถ้าชมคุณชมไปเลยกับกับที่สาธารณะจะดีกว่ามาก
อืม อืม อืมแล้วเวลามีพี่นาเองก็แบบเหมือนเวลาเราประชุมใน management เงี้ยมันก็จะเครียดมากใช่ไหมคะสมมติทุกคนพูดหมดเลยว่าแบบทุกคนรู้สึกยังไงแล้วพี่นาจะมีวิธี find fact ยังไงเพื่อให้รู้สึกว่าเราจะเอา fact เนี่ยไปทำงานต่อ
คือปกติเวลาเราคุยกับคนครับ อันนี้เป็นเทคนิคบ้านๆที่ผมใช้เลยแล้วกันนะคนก็จะชอบพูดรวม emotion เข้าไปด้วยอะ
อืม
emotion ก็คือพวก adjective คำขยายทั้งหลายงานเยอะ ทำไม่ทัน เครียดมากเลยถ้าเราเจออย่างเงี้ยเราจะ find fact ก่อนคืองานเยอะผมก็จะถามกลับไปว่าเออตอนนี้ทำอะไรบ้างครับ มีกี่โปรเจกต์
อืม
แล้วเขาก็จะบอกอ่ะมีห้าโปรเจกต์อันนี้แล้วโปรเจกต์ที่แรกทำอะไรบ้างไหนลองเล่าให้ฟังสิทำยังไงเอาเอา
อืม อืม
detail มาเลยนะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าไล่มาอย่างเงี้ยอืม
อืม
แล้วก็แบบเราก็ชวนเขาคุยอ่ะคือเราชวนเขาคุยก่อนว่าแบบอ่ะข้อเท็จจริงเป็นยังไงที่ที่บอกว่างานเยอะอ่ะมันเป็นยังไง
อืม
จนกระทั่งเขาแบบเหมือนเขารู้เองว่าแบบเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้เยอะกว่า แต่มันดูเยอะ
อืม อืม
ในความคิดเขาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือการ find fact ของผม
อืมก็
เราก็จะจัดตัดไอ้พวกคำขยายออกไปก่อน แบบงานเยอะ
อืม
ยุ่งมากเลยคือยุ่งของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะสมมติผมก็บอกว่าผมยุ่งมากแต่ผมอาจจะยุ่งแบบถ้าไปเทียบกับคนอื่นเงี้ยก็อาจจะยุ่งแบบโหโคตรยุ่งเลยนะยุ่งกว่าสิบเท่าอย่างเงี้ยแต่คนอื่นเขาก็ยุ่งแต่ยุ่งในระดับของเขาไง
อืม อืม
ทีนี้จะต้องเอา fact มาคุยกันว่าคุณยุ่งคุณทำอะไร
อืม
คุณคุณเครียด เกิดจากอะไรไหนเล่าซิอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกันไปก่อน
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
ถ้าพี่นาลองเปรียบเทียบอะค่ะตอนนี้พี่นาเป็นหัวหน้าแล้วกับตอนนั้นที่พี่นาเป็นน้อง junior อะค่ะคิดว่าพอขึ้นมาเป็นหัวหน้าแล้วอะประสิทธิภาพในการควบคุมอารมณ์ของเราอะมันจะต่างจากเดิมยังไงบ้างไหมคะ
พูดถึงความกดดันแล้วกัน
ค่ะ
ตอนที่เราเป็น junior กับ senior มันไม่เหมือนกัน
อืม
คือ กว่าจะมาถึง junior ตอนถ้าสมมติความกดดันที่เกิดกับ junior เราจะกดดันแต่ว่าเราจะยังรู้สึกแบบ เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามี senior มี manager ช่วยเขายังไงเขาก็รับอยู่แล้วเรามี
อืม
mentality นั้นด้วย
อืม
คือหมายความว่าเออถ้าเกิดมันกดดันแล้วมันเจ๊งไม่ไม่เป็นไรเจ๊ง as a team ก็มี manager อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอมันเป็น senior แล้วอะเหมือนเราเป็น management นี้ใช่ไหม ความกดดันมันอีกอย่างหนึ่งอะหมายความว่าเราต้องตัดสินใจในนโยบายบางอย่างซึ่งมันจะมีผลกระทบกับคนที่เหลือ
อืม
แล้วถ้าเราตัดสินใจผิดเงี้ย ความกดดันคือแบบอ้าวไอ้นี่มัน
อืม
ไม่ใช่นี่หว่าใช่ไหมคือมันไม่ได้มีผลกระทบกับเราโดยตรงแต่มันมีความกดดันคือเราทำให้ชีวิตคนอื่นมัน
อืม
มันเลวลงอะ
เหมือนมันมีความเสี่ยงในการตัดสินใจเพิ่มขึ้น
ไปผิดทางอะ ใช่มันเลยเป็นความกดดันอีกแบบนึง ทีเนี้ยมันก็จะไม่มีคนที่แบบมาช่วยคุ้มหัวเราแล้วอะนอกจาก ซี อี โอ ซึ่ง ซี อี โอ ก็คง มาถามคุณอยู่ดีว่าคุณทำอะไรไปครับ ซึ่งความกดดันมันต่างกันครับ
อืม
คิดว่า มันจะ handle ต่างกันถ้าตอนเป็น junior เราจะ handle แบบหนึ่งแต่ถ้าตอนเป็น senior จะ handle อีกแบบหนึ่ง
อืม
อืมมากกว่า
เหมือนเท่ากับว่าพอเราเป็น manager อย่างเงี้ยมันมีความรับผิดชอบมากขึ้นซึ่งความรับผิดชอบอันนั้นมันส่งผลกระทบกับคนหมู่มากมากกว่าซึ่งการตัดสินใจของเรามันก็เลยดูมีความเสี่ยงที่ใหญ่กว่า
ใช่ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นหมายความว่าสิ่งที่พี่นัทกำลังจะสื่อคือเราก็ต้องควบคุมอารมณ์ของเราให้มันมั่นคงมากพอที่จะตัดสินใจภายใต้ความกดดันอย่างนั้นแล้วถ้าเป็นแบบนั้นนะคะพี่นะ
ใช่ครับ
สถานการณ์ที่มันกดดันมากๆอย่างเงี้ยพี่นาจะเลือกตัดสินใจยังไงให้มันรู้สึกว่าแบบเออสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
โอ้ยตอบคำถามยาก <laughs> เอ่อผมว่าไม่มีใครบอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมมุติว่าเราจะทำสิ่งสิ่งหนึ่งในบริษัทที่อาจจะเป็นนโยบายเป็น direction หรือ strategy ใหม่ๆของบริษัทอะไม่มีคนไหนบอกได้หรอกโหอันเนี้ยสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าแบบมีคนแบบนั้นนะโหป่านนี้บริษัทแบบเจริญรุ่งเรืองทุกคนละ คือการตัดสินใจใหญ่ๆในเลเวลนั้นน่ะ ส่วนใหญ่ไม่เกิดขึ้นคนเดียว
อืม
มันก็จะเกิดขึ้นกับคนประมาณนี้อีกหลายๆคนเพราะฉะนั้นความพลาดอยู่จะน้อยลงเพราะว่ามันจะมีคนคอยเช็คอยู่เหมือนกัน
อืม อืมอืม
มันก็เลยจะมีความแบบกดดันหรือความ handle ที่แบบ อาจจะช่วยได้
อืม
คือ เออนึกออกปะคือคุณไม่ได้แบบเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวฉันจะ เปิดบริษัทใหม่เอาเงินสักห้าสิบล้านไปลงทำอันนี้กันดีกว่าแล้วคุณนั่งคิดอยู่คนเดียวไม่มีใครปล่อยคุณทำหรอก มันก็จะเป็นแบบนั้นครับ
โหดมาก
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนช่วยคิด
อืมอืม
อยู่ อืม
ที่พี่ณรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องไปร้องไห้ออกมาจากในห้องน้ำคือเขาอาจจะมีตาแดงเดินซึมๆออกมาจากในห้องน้ำแล้วบางทีคนแบบนี้ก็จะแบบเออเนี่ยพี่คอมเมนต์แรงๆเราต้องรับให้ได้นะพอรับไม่ได้มันก็ต้องมันไม่
อืม มารีบ
professional
ถ้าผม เจอคุณอีกทีเมื่อไหร่นะแล้วผมตำแหน่งเท่ากันหรือใหญ่กว่าคุณโดนกู ทำงานด้วยกันนานๆห้าปีเจ็ดปีไม่ได้แน่เลยอ่ะมันจะเหมือนตกนรกเลยนะ